สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมครับ MickTH เช่นเคยครับผมนะ ในวันนี้ครับผมก็มันก็ดึกนะฮะเวลาประมาณเกือบจะ สองทุ่มครึ่ง นะฮะ ผมได้หิวทำการหิวข้าววันนี้ก็กะว่าจะมาทำอะไรกินถ้ากล้องกากขออภัยนะถ้าได้ยินเสียงแบบ กบเขียก็ขออภัยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการครัวยามดึกนะฮะผมก็วันนี้ฮะเรามาต้มมาม่ากินกันดีกว่า ถึงเรียกว่ามาม่าผมไม่เหมือนใครครับก็คือจะมีมาม่า ผงมาม่าแล้วก็ผักนะฮะกับนิดๆหน่อยๆผมจะ ทำการใช้ทำการกินนะฮะผมนะฮะ เรามาเริ่มทำกันดีกว่าครับผมอย่างแรกนะครับผมเราก็ต้องเปิดไฟก่อนนะถ้ามันมืดจอมืดเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับผมเปิดไฟครับผมแล้วก็น้ำมันใส่ครับเพราะว่าสูตรผมไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับผม เพราะกะว่าจะหาไอ้พวกเนื้อสัตว์มาผัดใส่นะครับผม ใส่น้ำมันลงไปนะครับผมเพื่อผัดกับ กระเทียมนะครับผมเป็นคนชอบกินกระเทียมระดับหนึ่งเลยนะ ฮะก็หิวข้าวอะตอนคืน ไม่รู้ว่าทำอะไรกิน <coughs> นะครับ ผมว่าผมไปเอา เนื้อมาผัดด้วยดีกว่าเอาเนื้อมากินด้วย มันไก่เอาไก่สักน่องนึงน่องเหลืออยู่โอเค ผมได้ทำการเอาเนื้อออกมาละนะฮะใส่กระเทียมก่อนเลยครับผม เราทำกินเองแล้วไม่ต้องกลัว ผมขอหั่นเนื้อก่อนนะครับผมโอเคผมหั่นไก่แล้วผมก็จะใส่ไก่ลงไปด้วยเลย นี่ผัดใส่แบบนี้เลยผม นี่ ผัดไก่ใส่เลยครับผม มันหิวไงไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินมาม่าเนี่ยทางเลือกที่ดีละ ลื่นไก่ติดอีกโอ้โหไก่ติดโอเคหลังจากเราผัดได้ระดับหนึ่งนะผมก็ใส่ น้ำลงไปครับผมมันระเบิด นี่อันนี้เยอะเลยครับผม ผมก็มันระเบิดนะเนี่ย โอเคครับหลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับผมก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมใส่อุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดนะครับผมอะไรทั้งหมดไขมันรสเดียวคือเราจะตุ๋นนะฮะ ไม่รู้ว่าเลือดรสตุ๋นป่ะเอาหม้อนะครับผมเอาหม้อก่อน แล้วก็ปิด นี่ครับผม แล้วก็รอประมาณสักให้มันจนกว่าเนื้อจะสุกอะฮะแล้วเราก็ประมาณนี้แหละครับผมหิวข้าวไงตอนคืนโอเคตอนเรารอมาม่าเรามาพูดกันดีกว่าว่า ถ้าว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ลงคลิปคือผมคิดคอนเทนต์ไม่ได้นะครับผมก็มันคิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงเว้ย จริงๆนะมันคิดไม่ออกเลยก็เลยมีเขียนว่าคลิปนี้ก็อัดก็เลยมาอัดสักหน่อย อันนี้ให้มันถึง เดี๋ยวเซฟก่อนมันนี่เลยติดไปซะ อันนี้เราจะตุ๋นไหมฮะจนกว่าเนื้อเราจะสุกนะครับผมไม่รู้ว่ากินได้ไหม น่ากินได้แหละมันดึกไงอันนี้ก็เป็นเวลาเกือบประมาณจาก สองทุ่ม สามทุ่มนะผมก็จะเกือบ ประมาณเท่านั้นอ่ะก็จะเกือบ 2-3 ทุ่มนะครับผมตอนนี้ หิวข้าวไงตอนคืนนะฮะ สภาพบ้านก็เป็นแบบนี้ครับผมระดับบ้านผมนะ อยู่ กลางทุ่งนาระดับหนึ่ง ถ้ายินเสียงพวกกบอะไรขอไปด้วยเดี๋ยวเรา ไปรอดีกว่าว่า นี่สุกตอนไหนเราก็รอดูว่ามันจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะผมก็รอดูเลยครับผม นี่ครับผมได้ระดับหนึ่งอันนี้ยังไม่สุกนะเพราะว่าไก่ยังไม่สุกผมแค่เปิดให้มันคนเฉยๆ แล้วปิดต่อผม น่าจะอีกสัก10 นาทีหรือ5 นาทีก็ไม่รู้จนกว่าเนื้อไก่จะสุกอะฮะก็ เราไปเจอกันตอนนั้นดีกว่าว่าหน้าตาออกมาจะเป็นไงนะครับผมไปเลย
Let's go!
นี่ครับเสร็จแล้วทุกคนครับประมาณน่าจะหน้าตาก็ประมาณ มันไม่ค่อยน่ากินหรือเปล่านะฮะดูดิ ร้อนเลยครับผมกล้องกากขออภัยด้วยนะ เรา ใส่จานเลยดีกว่าครับผมมา นี่ จะประมาณนี้นะโหดู โห ชิมผักกันเลยครับผม ร้อนๆเลย ผักเปื่อยมาก สำคัญครับน่องไก่ น่าสุกดีอยู่ เดี๋ยวน้องๆดูครับน้องๆดูครับผม กินครับผม เนื้อไก่สุก อร่อย น้ำเปล่า ขอข้าวก่อน ครับถือว่าอร่อยนะก็ เป็นอาหารตอนเย็นนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ผมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย บายจ้า